ก่อนอื่นกับผมและชาวคณะครับเราจะขอน้อมกราบนมัสการทำความเคารพ ไปถึงคุณของพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และก็ทำความเคารพไปถึงดวงวิญญาณของ บรรพบุรุษณสถานที่ตรงนี้ ครับ ก็คืนนี้ครับโดยการรับพาของหนองบู กระผมเองก็ได้นำออกความบันเทิง ในรูปแบบของศิลปินพื้นบ้านหนังตะลุง ให้พี่น้องได้สัมผัสได้ดูได้ชม ครับพี่น้องที่รักมิตรที่เคารพครับ ท่านฟังดนตรีของหนังตะลุงคืนนี้ท่านอาจจะมีความคิดรู้สึกว่า มันคาดคาดอะไรไปมั่ง อันนี้โดยเจตนารมณ์ครับในทาง ห้างร้านเทพมิวสิก ของเราครับที่เป็นมิตรของเราชาวภาคใต้ หนังตะลุงมโนราพี่น้องได้ดูได้ชม ก็โดย การนำของคุณอมร คุณอนุจิตสกุลอมรนะครับและโคจอง ก็มีความต้องการว่าเราจะหันกลับค่อยๆพยายามจะให้พี่น้อง ได้เข้าสู่ภาวะของศิลปินพื้นบ้านเราอย่างแท้จริง คือจะพยายามตัดไอ้ดนตรีสากลออกไป หลังที่มันอาจจะขัดต่อความรู้สึกกับที่เราเคยชินว่าเรากินแกงใส่ผงชูรสอยู่เป็นประจำแต่พอเราตัดผงชูรสออกในมือร่องมือแรกนั้นลิ้นเรามันมีความรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างแต่สักพักนึง เราก็จะได้เห็นว่าโอ้อาหารที่มีค่าจริงๆนั้นไม่ใช่อยู่ที่ผงชูรส มันอยู่ที่คุณค่าของอาหาร ก็โดยเหตุอันนี้กับคืนนี้ทางห้างเทพมิวสิก นะครับโดยการนำพาของโคจง และคุณอนุชิต ก็ได้มาทำการบันทึกเทปณสถานที่ตรงนี้ พี่น้องก็ได้รับเกียรตินั้นรุ่งตรงกับ ที่ตรงนี้ก็ได้ติดไปทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักร เทปหนังตะลุงเทพโนราของเรานะครับโดยห้างเทพมิวสิกนี่ไปทั่วโลกครับพี่น้องอันนี้ไม่ใช่เรื่อง ที่จะคุยจะโมเพราะว่าพี่น้องชาวใต้เรา อยู่ทั่วทุกๆประเทศ วันก่อนกับ ผมไปแสดงแกบนนายก็ถีบานอ้อยกันที่ปากพนัง พี่น้องคงจะเคยอ่านหนังสือพิมพ์พบและเคยได้ทราบข่าวทางโทรทัศน์ ลูกหลานของเราชาวนครศรีธรรมราชกับไปเปิดร้านอาหารที่เยอรมัน ก็เป็นร้านอาหารที่โด่งดังแกก็บนเอาไว้วัด ถ้าร้านอาหารแกครบสิบร้านวันไหน แกจะรับนั่งตะลุงกับมโนราไปแสดงในวัดอ้อยกัน กับคืนนั้นพวกผู้ผมก็ได้ไปแสดง ก็เล่าให้ฟังแกบอกว่าเวลาพวกชาวเรือเยอรมันเขาฟังก็ต้องแปลจาก นั่งเราไปสู้ภาษาเขา กับนี่ก็แสดงว่า สิ่งเหล่านี้กับจะยืนหยัดอยู่ เพราะฉะนั้นคืนนี้พี่น้องครับ ด้านดนตรีพี่น้องอาจจะฟังว่าเออเรามีแต่ของเดิมจริงๆก็เดียว สำหรับสารานิยายครับ ช่วงนี้กับผมก็จะนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมคืนนี้เราเริ่มแสดงกันเอาเวลาใส่มานิดนึง คือเนื่องจากวัดแต่ผมเองก็ ไม่เข้าใจวัดตรงน้อยที่แสดงนั่งเพราะตอนลงบัญชีเอาไว้นั้นวัดที่ปั๊มปตท อำเภอที่ชน ก็เดี๋ยวไปหาปั๊มอยู่ ในที่สุดก็มาพบกันตรงนี้ก็เย็นมาสักนิด กับพี่น้องหลายคน เป็นร่วงเป็นย่อยว่านั่งจะไม่มา กระผมจะนำหมดสารานิยายครับพี่น้องหนังดูหนังชมกันไปแต่พ้นมันโปรยมันปลายกันหนังกันในศาลาเนี่ยหรือไม่ก็คอย ฟังในเทปก็ได้ครับเราจะบันทึกให้ จนพี่น้องได้จบสารานิยายครับ กระผมจะนำสารานิยายที่มีชื่อเรื่องว่าฟ้าบันดาลสวรรค์บัญชาให้พี่น้องได้ดูได้ชมครับเป็นจินตนิยายในรูปแบบของหนังตะลุง ฟ้าบันดาลสวรรค์บัญชา จากสารานิยายที่จะนำมามอบให้กับมิตรรักนักชมนะครับในคืนที่น้องบูได้เป็นเจ้าภาพรับมาแสดงให้กองได้แลได้ดูความจริงเอวันที่สี่เมษายนครับแต่บังเอิญว่าวันนั้นนั่งมันไม่ได้มีว่างก็เลยแท้ไม่ในวันนี้วันนั้นพี่น้องดูโนรากันมาแล้ว ครับท้ายที่สุดนี้กับผมขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงได้ประสิทธิ์ประสาทอำนวยอวยพรอวยชัยให้พี่น้องประสบโชคดีมีสุข และก็ขอฝากศิลปินพื้นบ้านกับนั่งตะลุงมโนราลิเกป้าเพลงบอกกลอนลานเพลงนานี่คือศิลปินเราช่วยกันอนุรักษ์ติดตามมาความสุขความสำราญ ฟ้าบันดาลสวรรค์บัญชานับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ ถ้าเราชาวใต้ ไม่ช่วยกันรักษาศิลปินใต้ แล้วเราจะให้ผู้ใดใครรักษาศิลปินเรา บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์รักษาพัฒนา แล้วก็สืบทอดพี่น้องครับ ว่าจะมาเป็นศิลปิน แต่ละชนิดถึงปัจจุบันนี้ เราต้องใช้สติปัญญาใช้ความสามารถ ของบรรพบุรุษของเราแต่สมัยอดีต หลายชั่วจังหวะชีวิตกันมาแล้ว จนปัจจุบันนี้เป็นที่น่าภาคภูมิใจ สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของเรา เราได้มีเอกลักษณ์ในทางศิลปินพื้นบ้านถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งนี้จะยืนหยัดอยู่ได้ก็ด้วยความสามัคคีครับ หนังตะลุงผู้เป็นนายหนัง ท่านผู้เป็นเจ้าภาพและท่านผู้ชมผู้ให้แรงใจ ครับองค์ประกอบสามประการนี้จะเป็นตัวผลักดันในศิลปินเรายืน และกราบขอบพระคุณมิตรรักนักชม กราบขอบพระคุณไปถึง ห้างเทปมิวสิกครับ ที่ได้เป็นมิตรของศิลปินพื้นบ้านชาวใต้เรามาโดยตลอด สิ่งที่เราจะนำมาตอบแทนมอบหมายเป็นความสุขความสำราญ จากสารนิทานฟ้าบันดาล สวรรค์บัญชา โดยพี่น้องได้ติดตามหาความสุขความสำราญณบัดนี้กับท่านผู้ชมในเคารพ โอ้ แล้วโอ้โอ้โอ้ แล้วโออานาโอเอ แล้วรัก โอยอลือ เราหยาดน้ำพ้นมันรวงโปรยย่อยยับ มาจับใบละมอ เสียงดังเพาะเริ่มหนาวจุ่มแม่นาตุกคุ้มคน มวลก้อนเมฆมันยังลอยฟางลอยอยู่กลางนภาบน มีญาติพ้นเป็นละอองตกมาตองเรนู ก็ผมนำสำเนียงแล้วเสียงปีโซ โอมากรอครับไม่เสียงว่าแววคำลงแล้วนนตรีนั่ง พี่น้องจงฟังให้เพราะอู แล้วนำรูปนั่งมาประทับรับป้าโจ พี่น้องเฝ้ารอดูตันมองรู้มีลวดลาย เพราะมองดูไกลไกลคน ฟ้าบันดาลสวรรค์บัญชา ก่อนที่พี่น้องจะเข้าสู่เนื้อหาสาระนิยายฟ้าบันดาลสวรรค์บัญชา กระผมใกล้จะขออนุญาตครับ เราทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง ฟ้าบันดาลสวรรค์บัญชามันหมายถึงอะไรเรามองกันในมุมไหน เออพี่น้องคงจะนึกออกถึงธรรมะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้สรุปไว้ ว่าบุคคลใดใครทำดีก็ย่อมได้ดีบุคคลใดใครทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว ผลการกระทำของมนุษย์เป็นผลสะท้อนเปรียบประดุจเหมือนฟ้าบันดาลสวรรค์คอยบัญชา นี่คือสาระนิยายที่กระผมจะนำมามอบหมายครับท่าน นิยายเรื่องนี้ได้เริ่มต้นขึ้นที่พระมหานครอโยธยา ในนครอโยธยาองค์ราชาผู้เป็นพระประมุขพระองค์ทรงพระนามว่าองค์ราชาแสงสุทิน พระแม่เจ้าปิ่นวดีและพระแม่เจ้าศรีรัตนานั้นคือ ผู้ทำหน้าที่บริหารประเทศชาติ ด้วยพระบารมีที่พระองค์ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ทำให้ไพร่ฟ้าประชาชนก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ประเทศใดบ้านเมืองใดจังหวัดใดอำเภอใดหมู่บ้านใดครอบครัวใด เมื่อผู้นำตั้งอยู่ในธรรมะที่นั้นนั้นก็มีแต่ความสุข ขณะนี้พระองค์ก็ได้มีพระโอรส พระโอรสทั้งสองต่างพระราชมารดากันครับ มีอายุอานามมีสติปัญญาสามารถที่ใกล้เคียงกัน มีข่าววิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพระโอรสทั้งสอง ว่าด้วยราชบัลลังก์ต่อไปในอนาคตทำให้องค์ราชาแสงรุทิน มีความวิตกกังวลไม่อยากให้มีรอยร้าวเกิดขึ้นในพระมหานครอโยธยา วันนี้พระองค์จึงมีรับสั่งให้พระโอรสทั้งสอง ได้เข้ามาเพื่อรับฟังเข้ามาเพื่อรับภาระหน้าที่ ปฏิบัติให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเป็นปึกแผ่นของนครอโยธยาต่อไป พระองค์จะมีวิธีการอย่างไร ครับนี่คือจุดเริ่มต้นของสาระนิยายฟ้าบันดาลสวรรค์บัญชาผมเริ่มตรงนี้ครับ พี่น้องติดตามหาความสุขความสำราญนับแต่บัดนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ลงติเตกาเลนิตานัง โอกระผมนั่งจะนำขึ้นมาลา ลงอติเตกาเลนิตานัง นิยายนั้นเรานำมาเล่าแล้วนำเข้าสู่บทบาทเรื่องราว กระผมเล่าในเหตุผล เสนอความสุขความสำราญมาบริการสาธุชน
มันแล่มแรงมัน
เราก็เริ่มต้นอโยธยา นี่คือนามราชธานี องค์ราชาวงศ์สุตินพระพินวงศ์ โอ้ไม่ว่าองค์กษัตริย์ชาติพร้อมด้วยสององค์พระนางนา เธอบริงานราชกรุงศรี เพื่อจะให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม ในผู้นำราชธานี ก็จึงทำหน้าที่แล้วสนทนา